ได้ฤกษ์ขายไทย รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Toyota เปิดราคาในไทย เก้า พฤศจิกายนนี้ สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ชื่อว่าหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่แฟนๆ รถยนต์ไฟฟ้ารอคอยมากที่สุด คงจะหนีไม่พ้น Toyota bz4x รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายสามห่วงอย่าง Toyota โดยตัวรถถูกนำมาโชว์ตัวแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา พร้อมกับคำมั่นสัญญาจากผู้บริหาร Toyota ประเทศไทย ว่าจะมีการทำตลาดของ Toyota bz4x ในไทยปีนี้อย่างแน่นอน ตามคำสัญญาในวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ จะเป็นการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ Toyota bz4x ในประเทศไทย หลังจากที่ทางบริษัทแม่ได้เคลียร์และแก้ปัญหาที่เจอในรถรุ่นดังกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับภาพรวมภายนอกนั้น ในคลิปนี้เราคงจะไม่ขอพูดถึง เนื่องจากทุกคนน่าจะได้เห็นกันเยอะแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา ส่วนสเปคที่จะถูกนำเข้ามาทำตลาดนั้น คาดว่าจะมีมาให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า และรุ่นท็อปที่เป็น All Wheel Drive เช่นเดียวกันกับที่ทำตลาดในฝั่งของญี่ปุ่น ในรุ่น Front Wheel Drive มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังรวมสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร สมรรถนะด้านอัตราเร่งนั้น สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดห้า วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยตัวรถจะกินไฟเฉลี่ยเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตรเท่านั้น ขณะที่รุ่น All Wheel Drive มอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ ในรุ่นนี้ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ที่ให้พละกำลังรวมสูงสุด สองร้อยสิบสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร สมรรถนะด้านอัตราเร่งนั้น สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดเก้า วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเดียวกันคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยรถทั้งสองรุ่นย่อยนั้นมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม อี ที เอ็น จี เอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดของ Toyota ตัวรถรองรับการชาร์จไฟ เอ ซี ขนาด หกจุดหก กิโลวัตต์ ซึ่งจะใช้เวลาชาร์จราว สิบสอง ชั่วโมงในการชาร์จแบตให้เต็ม และรองรับการชาร์จไฟแบบ ดี ซี Fast Charge ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จไฟ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบ นาที โดยเวลาในการชาร์จนั้นอาจจะแตกต่างไปจากนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอื่นๆด้วย สำหรับจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota คันนี้อยู่ที่ชุดแบตเตอรี่ โดยทาง Toyota มีการพัฒนาเน้นหนักไปที่ความทนทานเป็นพิเศษ โดยค่ายได้กล่าวว่าในระยะเวลา สิบ ปี แบตเตอรี่จะเสื่อมลงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของ Toyota ว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวจะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานแบบไร้ความกังวล นอกจากนั้นโครงสร้างของแพ็คแบตเตอรี่ยังถูกทดสอบการชนในทุกรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้ขับขี่และตัวแบตเตอรี่เอง ในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้นในญี่ปุ่น Toyota bz4x ถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ หก ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า และ หกจุดห้า ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ในรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนในไทยในช่วงแรกจะเป็นการนำเข้าทั้งคันจากต่างประเทศเพื่อทำตลาด แน่นอนว่าราคาจะดีดขึ้นไปอีกแน่นอน แต่อย่างไรก็จะไม่เกิน สอง ล้านบาท เพื่อให้เข้าเงื่อนไขรับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐ ฉะนั้นหากเราตีราคารุ่นท็อปไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท หลังหักเงินสนับสนุน หนึ่งจุดห้า แสนบาทต่อคันจากทางภาครัฐแล้ว ราคาในรุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท และลดหลั่นลงมาอีกสำหรับในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ แต่จะเท่าไหร่นั้นเราต้องติดตามกันต่อในการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนหน้า และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Toyota คันนี้ ด้วยราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หลังหักเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐแล้ว น่าสนใจหรือไม่ สู้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสอง ราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ